นี่เป็น เมืองฮิเมจิมุมสูง มองจากสุสานประจำเมือง ข้างหน้าเป็นปราสาทฮิเมจิ เห็นไกลๆ ถือว่าเป็น เมืองที่มีมรดกโลกตั้งอยู่ก็คือปราสาทฮิเมจิเป็นมรดกโลก เป็นสมบัติ ของชาติญี่ปุ่น อันนี้เป็นพามาชมสุสานประจำเมือง ฮิเมจิ ก็เป็นสุสานที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลย อยู่บนเนินเขากลางเมืองทำเลดีมาก ล้อมรอบไปด้วยเมือง แล้วก็มีสัญลักษณ์ของสุสานก็คือเจดีย์ทรงลังกา นี่ก็มองได้เห็นจากมุมไกล เป็นสถาปัตยกรรมที่ถือว่าแปลกตาในญี่ปุ่น เป็นเจดีย์สวยมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกัน มีอยู่หลายยอดอยู่ ก็อยู่บนยอดเนิน ข้างล่างก็เป็นเมืองฮิเมจิ นั่นก็เป็นบริเวณโดยรอบสุสาน มีเจดีย์อันนี้สร้างเดี่ยวๆ อยู่อีกหนึ่งองค์ เหมือนจะเป็นจุดชมวิวด้วย เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกัน นี่มีเจ้าถิ่นด้วย แมวเฝ้าสุสาน สองตัวลายเสือ ที่นี่เขาเลี้ยงแมวเฝ้าสุสานกัน เดี๋ยวเราขึ้นบันไดกันไป ขึ้นมาข้างบนก็เป็นจุดชมวิว 360 องศา ด้านนี้ เราจะเห็น หมู่เจดีย์ มองไปด้านนี้ก็จะเป็นเมือง ฮิเมจิ มองไปด้านในจะเป็นปราสาทฮิเมจิอยู่ไกลๆ ต้นไม้นี้เป็นซากุระ ฤดูซากุระนี่ที่นี่น่าจะสวย ชมวิวได้ 360 องศา ปราสาทฮิเมจิ บ้านเมืองเขาก็สะอาดเรียบร้อย พัฒนาไปตลอดเวลา ตึกสร้างใหม่ก็มีเรื่อยๆ ทุบบ้านเก่าสร้างตึกใหม่ วันนี้บรรยากาศดีจริงๆ วันนี้บรรยากาศดีมาก แดดไม่ร้อน มีเสียงนกร้องตลอดเวลา นี่เข้ามาดูใกล้ๆ อันนี้เป็นเจดีย์องค์เล็ก ข้างหน้าเจดีย์ก็จะมีพระพุทธรูป เหมือนศิลปะญี่ปุ่นจีนอะไรประมาณนี้ ตั้งอยู่ ข้างในก็จะมีที่บูชาอะไรต่างๆ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน ข้างในก็จะมีที่ไหว้ เป็นโต๊ะไหว้ บนเพดานก็มีแชนเดเลีย สวยมาก ให้เรามาทำพิธีไหว้อะไรอย่างนี้บรรพบุรุษ แชนเดเลียสวยมาก ข้างนอกเจดีย์เขาก็ประดับสวนเป็นดอกไม้ต่างๆ นี่ก็ดอกอะไรไม่รู้ไฮเดรนเยียมั้ง ดอกสวยมาก อันนี้เป็นเจดีย์ มีต้นเมนเบิลด้วย ที่นี่เมืองหนาว ไฮเดรนเยียออกดอกดกมาก สีสันก็มีหลากหลาย อันนี้สีฟ้าสีม่วง ฟ้าอ่อนฟ้าแก่มีหมด ลงไปข้างล่างก็เป็นตัวเมืองฮิเมจิ นี่มามองอีกมุมหนึ่ง ญี่ปุ่นเขามีแต่เมืองใหญ่ๆ ประชากรเยอะประเทศขนาดเล็ก เมืองใหญ่ก็เยอะ ข้างหน้านั้นเป็นสวนที่ไปตั้งแต่เมื่อเช้า เมื่อเช้าไปสวนนั้นมา ด้านเนินก็เป็นสวนสาธารณะประจำเมืองเหมือนกัน เจดีย์สุสานใหญ่มาก อันนี้ก็เป็นเมนเบิลสีแดง ลมพัดพลิ้วไหว นี่เป็นทางเข้าข้างหน้า ใครจะเข้าไปดูข้างในอะเสียตังค์ ประมาณ100กว่าเยน100 เยน แต่เราไม่ไป เราก็จะอยู่แต่ข้างนอก อันนี้ก็เป็น มองจากข้างนอกก็สวยแล้ว นักท่องเที่ยวก็พอมีบ้าง นี่เป็นเจดีย์องค์เล็ก ข้างหน้าก็เป็นน้ำพุ มีน้ำพุ มาอีกมุมหนึ่ง ถ้าไม่บอกไม่รู้เลยว่าอยู่ญี่ปุ่น เหมือนที่ศรีลังกาเลย นี่มาถ่ายข้างหน้า ก็จะมี น้ำพุ มีเจดีย์ ไม่ค่อยมีใครมาที่นี่กัน ไม่ค่อยมีใครรู้ สวยงามแปลกตา